กับสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีกันเบิดสุผู้สุคนเบิดสมองสุบอน บ่ว่าสิอยู่ภายในประเทศหรือต่างประเทศเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบาวี Channel พ่อแม่พี่น้องเลย มื้อนี้บาวีก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไป เบิ่งอีกครอบครัวหนึ่งพ่อแม่พี่น้องเลย คือว่าทาง ครอบครัวนั่นก็ คือว่าทางลูกเพิ่นนี่ก็ จักเป็นโรคอิหยังพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่ฮู้สาเหตุ ที่เป็นเนาะ โอเคพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปชมกันเลยเนาะ โอเคพ่อแม่พี่น้องเฮาก็มาฮอดเถียงไร่เถียงนาเพิ่น
โอเค โดย
เนาะสบายดีเด้อทั้งแม่
สบายดีเด้อแม่
สบายดี
สบายดีเด้ อ
เพิ่นสบายดีเป็นอยู่บ่น่ะ
บ่
โอ้
น้องเพิ่น
สบายดีปีใหม่เนาะแม่เนาะ โอ้
สบายดี
เป็นจั่งใด ทางครอบครัวเพิ่น ขออนุญาตถามชื่อถามเสียงเรียงนามหน่อยเด้อ ชื่อหยังแม่หยังเนาะ
ถามได้ ชื่อมูล
ชื่อมูล
ชื่อมูลโดย
โดย
โอ้แม่มูลเนาะ อ๋อผู้ที่ว่านั่งข้างนี่เป็นไผแม่
นางสา
ลูกบ่
ลูกสาว
ลูกสาวเนาะลูกสาวชื่อหยังเนาะ
สา
เพิ่นเว้าบ่ได้บ่ล่ะเพิ่น
บ่ได้
โอ้
บ่เว้า
พี่น้องเบิ่งนำกันเนาะ ขออนุญาตถาม ทางน้องเพิ่น หากถามนี่เพิ่นตอบได้บ่หรือว่าจั่งใด
บ่ได้
โอ้
บ่ปากได้
บ่ปาก
น้องเพิ่นปากบ่ได้
โอ้ถือว่ามีแต่สื่อสารทางแม่เพิ่นเนาะ
โดย
โอ้เป็นจั่งใดก็สืบ สอบถามทางแม่เพิ่น บ่วี
โดย
เราก็สิถามเลยว่า ขออนุญาตถามทางครอบครัวก่อน การเป็นอยู่หรือว่าการเฮ็ดไร่เฮ็ดนาหาเงินหาคำจั่งใดเราก็สิถามขออนุญาตถามแม่เนาะ แม่เฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่บ่
เฮ็ดอยู่
โอ้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะ ทางครอบครัว ถือว่าอาชีพหลักนี่เฮ็ดไร่เฮ็ดนาบ่แม่
เฮ็ดไร่เฮ็ดนาแหละ
โอ้ อาชีพเสริมมีบ่หาเงิน
บ่มีอะไร เฮ็ดมันก็ตายเบิดปีนี้ได้เท่านี้น่ะ
โอ้ถือว่าอาชีพเสริมก็เฮ็ดมันก็
โดย
มันบวมน้ำตายโอ
มันตาย ตายปีนี้บ่ได้
้
แล้วไปเอาลำน้ำหมูมาไว้สลับ
โดย โอ้
ไว้จั่งเทื่อเฮ็ดปีหน้า
โดย ข้าวน้ำซ้ำปลาก็กุ้มอยู่กุ้มกินอยู่แล้ววะ
กุ้มอยู่
กุ้มอยู่เนาะ โอ
คำว่าเราบ่เหยาะแหน่เหยาะเราเป็นซี้ละเอาไปมาก็สิบ่กุ้มกินนะขายได้เลย
้ โดย และทางครอบครัวแม่น่ะมีอยู่กันจักคนเด้
สี่ห้าคน
ห้าคน ห้าคนมีไผแหน่นี่
หลานน้อยก็สอง
โอ้เลี้ยงหลานสองคน
หลานน้อยสอง แล้วก็ มีอ้ายเพิ่นเด้
โอ้อ้ายผู้นี้บ่ สรุปแล้วแม่มีลูกจักคน
ลูกนะ
โดย
เบิดน่ะหกคน
หกคน
หก
แล้วก็เจ้าไปอยู่ไสเบิดซะซุ
ครอบครัวไผมันเบิดเลย
โอ้ออกเป็นครอบเป็นครัวเบิดแล้วเนาะ
เป็นครอบเป็นครัวเบิด โดย
และทั้งแม่นี่ก็
ยังแต่ผู้เดียวนี่แหละ
อยู่นำแม่ปัจจุบันนี้อยู่กันจักคนจ้ะ
ยังสอง
โอ
อ้ายเพิ่นได้อ้ายเพิ่นกับผู้
้
อ๋อ
นี้ได้
อ้ายกับผู้นี้อยู่กับแม่เนาะ
สองคน
เอออยู่นำแม่
ที่ว่าอยู่เลี้ยงแม่ว่าซั่นซะเนาะ
เลี้ยงแม่
โดยและ
อยู่ผู้นี้ได้เบิ่งแม่
ฮะเราก็สิเข้าเรื่องเข้าราวกันเลยพ่อพี่น้องเอ้ย
โดย
เพราะว่าเรามาก็เห็นน้องเพิ่น งึบงับอยู่เนาะจักเพิ่นเป็นหยัง
โดยโดย น่ะน้อง
แล้วเราก็สิถามทางแม่เพิ่นว่า น้องเพิ่นเป็นหยังแม่
แต่ก่อนโตเพิ่นสิเป็นนะ ก็ตกเฮือน
ตกเรือน
ตกเฮือนกายไม้
ที่แรกเลยบ่แม่
พนัก
โดย
ที่แรกเลยบ่
ที่แรก
โอ้แต่จักปีที่ว่าเพิ่นตกจั่งซี้
แต่มันตกตะกี้นี่ประมาณนั้น10 ปลายปีนี่แหละ
โอ้10กว่าปี แล้วเพิ่นไปอีกไม้พนัก
อีกไม้พนักขาด ลงตาราง
โอ้
กายไม้พนักลงเลย เอาหัวลงก้อนน่ะ
โอ้โดย
โดยโดยโดย
หลังจากนั้นก็อาการเพิ่นก็เป็นแบบซี้มาเลย
ก็ซึมเข้าแต่น้อยๆนะก็เป็นนักเข้านักเข้า
โอ
ปัวกับไปปัวกับบ่เซา
้
โดย
ทางแม่เคยไปปัวไปหยังอยู่บ่
ไป
ไปปัวเพิ่นว่าจั่งใดแม่
เพิ่นว่าประสาทร้อน
ประสาทหลอน
ไปกวดเด้เพิ่นว่าประสาทร้อน
โอ้ แล้วเพิ่นก็เอายาเอาหยังให้กินอยู่มีทางเพิ่นว่ามีทางสิดีสิเซาอยู่บ่หรือว่าจั่งใด
เพิ่นก็ว่ากินไปเรื่อยๆนะ
โอ้กินไปเรื่อยๆแต่ว่าแม่เคยขาดยาบ่หรือว่าจั่งใดน้องเคยขาดยาบ่
ขาดได้2 ปีแล้วบ่ได้กิน
อืม
บ่ให้กินยา
หรือว่าเป็นสาเหตุนั้นบ่หรือว่าจั่งใด
กินแต่มันสินอนหั้นเด้
โอ
อ๋อ้แสดงว่ายาระงับบ่ชื่อเนาะแม่
แต่ว่าแม่เอาให้กินนี่ตอนกินยาก็ เป็นจั่งใดอาการน้องก็ดีขึ้นอยู่บ่หรือว่าจั่งใด
มันก็บ่ดีเนาะแม่บ่เช้าเนาะกินแล้วก็นอนพานมื้อพานเว้นถ้าก็บ่อยากให้กินหลาย
โอ้กินยาตัวนั้นน่ะมันสิให้
มันนอน
เพิ่นนอนเนาะ
นอน
เพราะว่ายาตัวนี้คือสิบ่ให้ทางน้องแบบว่า คิดหลายเส้นประสาทหลายเนาะ เพิ่นก็เลยยามันเป็นกินได้นอนนะยาตัวนี้นะ
นอน
โอ้ ถือว่าปัจจุบันนี้เพิ่นเป็นจักมื้อแล้วที่ว่าเป็นแบบนี้น่ะ
นี่
โดย เป็นแต่กี้ก็บ่ได้เป็นแบบนี้แล้ววะ
8 ปี 9ปีเด้
ฮะ
8-9 ปีได้เป็นมานี่
8-9 ปี ถือว่าเลินนะ
บ่ค่าเพิ่นบ่ปากนี่นะแต่เก่า
ข้าวบ่ปากนี่ก็ โอ้ยหลายปีเติบแล้วเฮ้ย
โอ้
หลายปีเติบได้บ่ปากปากแต่เป็นชีวิตพุ่นปาก
อ๋อ
ขานักมานี่ก็บ่ปาก
ถือว่าอาการหนักแบบนี้จักมื้อแล้ว
ຫຼາຍມື້ເຕີບເດ້ ຮອດວ່າປະມານ 2 ປີພຸ້ນໄດ໋
2 ปี
อาการแบบนี้หั้นใด โอ้ ย่างไปไสก็บ่ได้
ໄປໄດ້ຢູ່ຫວ່າງໜຶ່ງ ບາດນີ້ມັນໜາວ ມັນນັ່ງເລື້ອຍ ມັນໄປ ບໍ່ໄດ້ ຈັງ
จัง
โดยโดยโดย
กินข้าวกินน้ำนี่ทางแม่ป้อนเลาบ่หรือว่าจั่งใด
ບໍ່ໄດ້ປ້ອນ ກິນ ເອງ
อ๋อกินเองกินข้าวเองได้
ໄດ້ ກິນ ເອງ
โอ้
โดยโดย
เวลาอยากข้าวอยากน้ำนี่บอกแม่บ่ เพิ่นบอกแม่บ่
ບໍ່ໄດ້ບອກ ເຮົາເຮັດກິນມ້ຽນ ເຮົາປ້າມ້ຽນ ໃຫ້
โอ้ เพิ่นหากินเอง
ຫາກິນເອງ
วันนี้เพิ่นลุกย่างไปได้บ่นี่ ได้กำลังโชงเชงเลยเนาะ
ກໍແຊ່ໄປນະ
โอ
ຈັບໄມ້ຈັບຕອກ ໄປນະ ບໍ່ໄດ້ເພິ່ນຊິໄປຮອດບ່ອນເພິ່ນກິນເຂົ້າ ມັນນັ່ງບໍ່ໄດ້ເດ້ເນາະ ກະຕຶ້ມລົງໄດ້ເພິ່ນນັ່ງ
้
อ๋อ
โดย โดย ชื่อเพิ่นก็คือชื่อน้องหยังก็
ນ້ອງສາ
น้องซา
ทองสา
ນ້ອງສາ
น้องสาซื่อๆเนาะ
โอ้อยู่แต่เทิงเถียงนี่บ่แม่
ນ້ອງສາ ໄດ້ຊື່ ຢູ່ຖຽງນະ
อ๋อบ่ได้ลงข้างล่างข้างหยังลงบ่ได้เนาะ
ລົງບໍ່ໄດ້ ລົງຢ້ານ ຕົກ ແລ້ວ
โดยโดยโดย
อายุเพิ่นจักปีก็แม่
25
25 ปี โอ้ เพิ่นก็อายุ25 ปีเนาะ เพิ่นบ่ได้ร่ำบ่ได้เรียนเด้เนาะ
ຮຽນ ປ.3 ເດ້ຕະກີ້
โอ้ แล้วก็ออกเลย
ຕະກີ້ອອກເລີຍ ຮອດ ປ.3 ແລ້ວກໍອອກ
เพิ่นก็คุม เวลาเราเว้าซี้ก็เพิ่นเข้าใจบ่แม่
ນັ້ນແຫຼະ ມັນກໍຊິໃຈຢູ່ແລ້ວວ່າມັນຫົວຢູ່
เออ คือ <laughs> โดย
ໄດ້ດິນຢູ່
ทางน้องเพิ่นก็เนาะ
ถ้าแม่เว้าแม่ถามก็บ่ปากเลยบ่หรือว่าจั่งใด
เป็นลักษณะนี้
ບໍ່ປາກໄດ້ ເຮົາຢູ່ນຳກັນຈົນເບິດປີບໍ່ຊາດກໍບໍ່ຍິນສຽງປາກ ຍິນແຕ່ ບາດນີ້
โดย
ความรู้สึกแม่เป็นจั่งใด
ບໍ່ປາກບໍ່ຫຍັງນະ
เห็นลูกเป็นแบบนี้เป็นจั่งใดแม่ ขอถามความรู้สึก
ໂອ້ຍ ອຸກ
อุกใจบ่
อ่า อุกใจทางแม่น้องเพิ่นก็เนาะพ่อ
ໃຈ
จักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะแม่
แม่พี่น้อง
ໂອ້ ບໍ່ຈັກຄວາມເຮັດ
ทางแม่ก็บ่ได้ว่าอยากเอาลูกไปกวดไปหาแพทย์หาหมออีกบ่หรือว่าจั่งใด
ຢາກ ໄປ ບໍ່ມີເງິນໄປ
โอ้
ມີທາງໄປ
โดยโดย
ເງິນຄຳບໍ່ມີແລ້ວໄປ ບໍ່ໄດ້ບັດນີ້
โอ้ เข้าใจแล้วเนาะ
ກໍຢາກໄປຢູ່
โดยโดย เพราะว่าที่ว่าทางเพิ่นมีคนแนะนำมาก็คือแบบว่าทางครอบครัวนี่แม่ทุกข์ยากเนาะ
ຍາກ
หรือว่า
ມີເງິນ
บ่มีเงินมีคำอยากพาลูกไปปัว ไปหาแพทย์หาหมอที่ว่าลูกอาการแบบนี้ แต่ว่าบ่มีเงินบ่มีคำ และขออาศัย ช่อง YouTube เนาะ ที่ว่าได้มา
ໂດຍ
ถ่ายทำหรือมาเผยแพร่คลิปน้อง เพื่อบางทีมีผู้หลักผู้ใหญ่ ที่ว่าเห็นเนาะ
ເທື່ອເພິ່ນ ຊ່ວຍ ວ່າ
โดย
โดย
ເທື່ອມັນດີວ່າ
เทื่อเพิ่นช่วยให้
ເທື່ອດີ ໃຫ້ເຊົາ ເທື່ອເພິ່ນຊ່ວຍ
โอ้ ให้ลูกให้ดีให้เซาเนาะ บางเทื่อ
ໃຫ້ດີ ໃຫ້ເຊົາຫັ້ນແຫຼະ
โอ้ จุดประสงค์คือในนั้นเนาะแม่ โดยโดยโด ถือว่า เพิ่นบ่ได้นอนบ่แบบซี้เบิดมื้อบ่หรือว่าจั่งใด
เบิดมือค่ะแบบนี้นะ บ่นอนนะ
แบบนี้นั่งแบบซี้เลยเบิดมื้อเลย
นั่งไว้ซิละ พ่อแม่ก็เอ้าแล้วบ่จักคงเฮ็ดเบิ่ง
กลางคืนได้ใช่ไหมนอนเพิ่นนอนอยู่บ่
กลางคืนก็ เฮานอน
อ๋อโดยโดย
โอ้จั่ง บ่าวสีพองไป ถามพ่อเพิ่นเมื่อกี้เวลาเพิ่นนอนคือว่าเพิ่นเอามือกาดหลังบ่หรือว่าจั่งใด
กะดังกะค่ำเมียนแล้วก็ บ่ได้เนาะบ่ได้ปรุงฮอดหมอในหัวนะตั้งงก
เฮ็ดให้ตั้งชิ
ตั้งนี่ซิ
โอ
งกนี่แหละ
้ แล้วก็หลับ
ตั้งหัว
หลับบ่ล่ะ
บ่รับ
จักโมงอันเพิ่นนอนแต่เก่านี่แม่
เท่าพุ่นแหละใกล้สิแจ้งพุ่นแหละเอาหัวลง
โอ้เอาหัวลงแล้วก็จักโมงเพิ่นตื่น
ตอนช่วยมาหากระโจมลุกตอนช่วย
โอ้
คมตอนมา โจมเพิ่นลุก
โดย ถือว่า ทางครอบครัวแม่ก็นอนไร่นอนนาประจำบ่
นอนประจำอยากเมื่อนอนเพื่อนอยากลูกก็เช้า
โอ้
ตามเป็นนอนอยู่นะ
โดย
บัดสิเอามือบ้านบัดเวลามันสัตว์เด้นะสัตว์นี่จันหันบ่ยามมาถึกอัน
ไฟบ่ถือหยัง
ปักไผ่เด้
โดยโดย
ยามตีกระดานไผ่นะแล้วก็บ่ได้เอามือ
เอ้าเป็นหยังคือว่าอาการเลาคือว่าไป สัตว์ไปทุบหั้นทุบนี่
บ่จักเฮากะเนาะตีเปรียบมันกัดมือตัวเองแล้ว
มือตัวเองก็กัดบ่
กัด กัดแขน
เจ้าของกัดมือเจ้าของ
เจ้าของกัดแล้วตึดเลย
โดย
เลือด
มันกัดบ่ได้นะ
โดยโดย
เลือดออกบ่
แป้วนำมือเพิ่นน่ะ
ซ้ำแน่เนาะ
โอ้กัดแรงอีหลีซั้นน่ะเนาะ
หม้องเพิ่นกัดบ่
กัดแน่สัตว์แน่ค่ะ
อ๋อ
สัตว์ไม้สัตว์ตอกไปมือนะ
โดยโดย
เน่ามือ
แต่ว่าเพิ่นอาการเพิ่นนี่ก็บ่ได้ว่า ตีแม่ตีพ่อตี
บ่ได้เฮ็ดกับพ่อกับแม่
มีแต่ว่าตีไม้ตีตอกไป
ตีไม้ ตีไม้สินั่งเฮียงกเสาก็โลน โลนกกเสา
เอาหัวนี่โดนน่ะ
หัวแน่โดน
โดยโดย
โอ้ยอาการของน้องนี่
เนาะ ถือว่าหนักเติบเนาะบ่าวพอ
บรรยายบ่ออกเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ว่าบ่จักความเฮ็ดอยู่แม่ก็เบิ่งซื่อบ่จักความเฮ็ดเฮ็ดไหนเด้
เนาะ ลูกเฮ็ดบ่แม่อยู่ก็มีแต่ดึงไว้ก็ซื่อเลยเนาะ บ่จักความเฮ็ดว่าจั่งใด
บ่จักความเฮ็ดนะ
จักเป็นพยาธิหยังก็ยังแม่ก็ยังบ่รู้เนาะ
บ่จัก
ว่าเส้นประสาทแต่ว่า
เป็นประสาทกับแพทย์หมอเขาว่าแหล้ว เฮาไปกวดเด้
แต่ว่า ทาง ที่ว่าเขาหยังเขาเอิ้นว่าหยังเบิ่งอันหมอเบิ่ง เบิ่งหยังเขาเอิ้นน่ะบ่ดี เดี๋ยวหมอเบิ่งทาง
ทาง
ไสยศาสตร์บ่
ไสยศาสตร์
ฮะ
ไสยศาสตร์บ่ หมอดูนี่ล่ะวะ
หมอดูนะ
โดยโดย
เมื่อยแล้วหมอดูนะไปตะกี้
อ๋อปะกับไปหลายหม้องแล้ว
เมื่อยไปแล้ว ไปบัก
อ๋อ
โอ้
ลายแล้ว
เนาะ
ทางแม่เพิ่นก็เฮ็ดเบิดแล้ว
โดย
เฮ็ดบ่แล้ว
ทางนี้ก็บ่ดีบ่เซา
บ่
โดย
ไปเบิดอันน่ะหมู่ว่าใช้ไปตะกี้นะ
แต่ว่าไปหาแพทย์หาหมอกินหืดกินยานี่ก็
เองเป็นชีวิต
เพิ่นบ่ได้แนะนำไป โรงหมออยู่หั้นอยู่นี่บ่
เฮาก็ไปอยู่ไปแล้วก็ มันก็บ่เซาเอายาให้กินก็มางับซื่อ
ไปก็
พอสิเซาบ่เซานะ
บ่เซาเนาะ
ว่าเฮ็ดจั่งใดเด้ไปเอาใส่เด้มากินมันสิเซาว่ะ
โอ้ โอเคพ่อพี่น้อง
โดย
ถ้าว่า ท่านใดที่ว่าเข้ามาเบิ่งมาชมคลิปนี้แล้วเนาะ
โดย
หรือว่าอยากช่วยเหลือหรือว่ามีทางที่แนะนำเนาะที่ว่าให้น้องดีน้องเซา ก็คอมเมนต์มาหรือว่าแนะนำมาแหน่เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดยโดย
เพราะว่า พ่อแม่ทางน้องนี่ก็อยากให้น้องดีน้องเซา
อยากให้เซา
แต่ว่า
หมู่นอนบ้านนอนเฮือนก็ไปนอนนำหมู่ว่านอนแต่นาว่ะ
ผู้บัก โดยแต่ว่าทางครอบครัวแม่นี่ก็ บ่มีเงินมีคำเนาะเว้าง่ายๆซะ
บ่มี
ถ้าทาง FC คอมเมนต์มาว่าไปปัวอยู่หั้นบ่อยู่นี่บ่หั้นนะมันไกลก็ทางแม่เพิ่นก็คือสิไปบ่ได้เนาะ เงินคำกำแก้วก็บ่มี
บ่ได้บ่มีทางไปบ่มีเงินไปก็บ่ได้ไปแล้วเนาะไปบ่ได้
ทางครอบครัวแม่ก็บ่ได้ว่าหาเงินหาคำเนาะ
อืม
ถ้าว่ามีเวียกงานการเรือนก็ทางแม่ก็ขายข้าวอยู่บ่ขาย
ขายแล้วเนาะเอาไปมาสิเบิด
ให้ โอ
โดย
แล้วเจ้าขายได้เล้ย <laughs> ไปมาเยาะไปได้เลย
โดย
ขายข้าว
อันเฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่ก็จักคนนี่น้องทางน้องเพิ่นก็ได้เฮ็ดนำอยู่บ่
บ่เฮ็ดบ่ได้ก็แต่เป็นได้ไว้ช่อย ไว้ช่อยเวียกเทื่อ
โอ้
เวลากินข้าวก็ ติบข้าวเจ้าก็มาจอกยายไป
โอ
อ๋อ้
ถือว่าปัจจุบันนี้อาการน้องก็หนักแรงเนาะ
เพิ่นได้ยินอยู่บ่เฮาเว้านี่
สิได้ยินบ่ได้
ได้ยินบ่
ได้ยินแหล้วเนาะ
สา สาเอ้ย
เดี๋ยวจะเพิ่นเนี่ยนะ
น้องสา ได้ยินบ่อ้ายเว้านี่
น้องเพิ่นก็
บอกว่าด้วย บอกว่า
น้องสา เพิ่นบ่เหลียวเลยพ่อพี่น้องเอ้ย
เออบ่เดียวเลยพ่อแม่พี่น้องเนาะ
โอ้ก็บ่เป็นหยังเนาะพ่อพี่น้อง อ่ะ
อาการของน้องเพิ่นก็สิประมาณนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดยคือสิประมาณนี้เนาะ การที่ว่าเราถ่ายทำไปนี้เนาะ เราก็อยากให้ผู้หลักผู้ใหญ่
โดย
เห็นหรือว่าผู้ใหญ่ใจบุญเนาะ
โดย
ที่ว่าอยาก ช่วยเหลือทางครอบครัวของแม่ เพิ่นหรือว่า
อยากช่วยให้
อยากช่วยเหลือทางน้องเพิ่นนี่เนาะ
โดยโดย
ดีให้เศร้าดู
โดยให้ดีให้เซาหรือว่า อยากช่วยเหลือ ค่าหืดค่ายาค่าหมอเนาะ ก็ให้ติด ให้ทักทายกันเข้ามาลองเบิ่งพ่อพี่น้องเอ้ย
โดยโดย
ทางทีมงานเราก็สิเป็นสะพานบุญให้เนาะ
โดยโดย
ให้พ่อแม่ประชาชนเบิดซุผู้ซุคนที่ว่า มีจิตใจเมตตา ทางน้องเพิ่นทางครอบครัวเพิ่น
โดย
ทางพ่อแม่เพิ่นก็ บ่มีเงินมีคำพาลูก ไป
อย่างนี้
หาหมอพ่อพี่น้องเอ้ย อาการของน้องเพิ่นก็แบบนี้แหละเนาะ ตามภาพตามความจริงเลยพ่อพี่น้อง
พ่อแม่ก็เบิดทาง
โดย
หา
เพราะว่าเรื่องนี้
แล้วนั่งเบิ่งกันซื่อๆจักคงไป
โดย เรื่องนี้ก็บ่แม่นว่าเราตกแต่งแปลงเรื่องเนาะนี่คือเรื่องจริงชีวิตจริง
โดยโดย เรื่องจริงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดยเราก็ได้มาถ่ายทอดถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้อง ได้เบิ่งได้ชมกันโดย
ได้เบิ่งเนาะ โดยโดย
ถ้าเราเว้าผิดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อพ่อพี่น้องเนาะ
โดยโดย
เราก็ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะก็อวยชัยให้พรให้ทางครอบครัวแม่อยู่ดีมีแรงเนาะ
โดย โดย
ปีใหม่เข้ามาในนี้แล้วก็ ขอให้สุขภาพเข้มแข็งอยู่ดีมีแรงหั้นแหละ ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สมมาตรปรารถนาเด้อแม่เด้อ
โดย
ขอให้หายให้เซาไวๆทางน้องเพิ่นก็ได้เนาะ
โดย ทางน้องสาเพิ่นก็ขอให้ ดีขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ เนาะสุดท้ายนี้ก็บ่มีหยังหลายขอกล่าวคำว่า
ว่าสบายดีเด้
สบายดีแม่
สบายดี
อสบายดี
สบายดีเด้อน้องสาเด้อ